ท่านจะพูดเสียงดังๆ
ท่านต้องพูดเสียงดังนิดหน่อยค่ะข้างหลังไม่ค่อยได้ ท่านได้ยินไหมอาสุรีบอกให้ท่านขยับมาไม่ใช่ อาสุรีบอกท่านขยับมา
นะคะ ช่วงบรรยากาศสรุปงานนะคะ สรุปงานสีส้ม ขออภัยนะคะขออภัย
สไลด์อัตราตัวตนย่อมขยับไปหาผู้ที่ มีตัวตนทั้งหลาย
พี่ตุ๊
ไม่ใช่อะไรนั่งแล้วลุกไม่ขึ้น
ดำเนินรายการให้หน่อยค่ะ ก็ช่วงนี้พี่ตุ๊พูดนิดนึงสรุปงานของ
ก็ขอเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องสีแดงสีแสดรวมกันเป็นสีอะไรคะ สีเหลืองว่างั้นจริงอ่ะ
เฮ้ย
จริงเหรอ
เหลืองได้ไง
สีแดงกับสีแสดรวมกันเป็นสีแดงสีเหลืองใครบอก
เน่า
เป็นสีส้ม
สีเน่า
เป็นสีอโศกว่างั้นเป็นสีอโศก
สีน้ำตาล
ไม่เป็นสีแหล่ๆก็โอเคแล้วนะคะก็วันนี้ สองสีได้รับมอบหมายภารกิจจาก ส่วนกลางให้มาช่วยแม่เปลี่ยนกับลุงสมัยในการเตรียมแปลงเพื่อจะปลูกอะไรครับ หอมกระเทียมนะคะ
หอมหน้าแล้งเขาเรียกหอมแล้ง
ค่ะก็วันนี้ แม่ฐานภารกิจเป็นไงคะ
ภารกิจก็ว่าพอใจไหมมันก็พอใจในท่ามกลางแสงแดด <laughs> ก็พูดถึงว่าที่เรามานี่เราก็ตอนแรกก็มุ่งมั่นก็ว่ามาเอาดินใส่แปลง แต่มันก็ได้เพิ่มขึ้นคือถอนหอม แล้วก็เพิ่มขึ้นอีกคือเจาะไอ้ ทำบล็อกต่อก็คือมีคนทำเจาะ ค่ะ บวกแล้วก็เป็น4งานที่เพิ่มขึ้น ใช่ ก็ได้แม่ปุ้มปุ้ยไปรดน้ำอีกคนหนึ่ง <laughs> ก็ด้วยความยินดีพอใจค่ะ ที่พี่น้องมาชอบมาก
ปุ๋ยไม่ต้องใส่แล้วเพราะมีปุ๋ยมาแล้ว
<laughs> โอเคค่ะ ให้ท่านเลยนะ อาค่ะนิมนต์กับท่าน
อ้าวลุงคนเนี้ย
ยังกับท่านเขาให้ท่าน
อ๋อ
ที่เอาค่ะท่าน เพราะว่ามันหลายคน
เจริญธรรมญาติโยมทุกคน
นมัสการค่ะ
ใครเหงื่อไม่ออกยกมือขึ้น จะได้ไปออกแดดใหม่ ก็บอกเหงื่อออกน้ำตาจะไม่ไหลใช่ไหม จริงป่ะ จริงไม่จริง โอ้ <coughs>
ฟัง
<coughs> มาทำงานได้กี่นาทีละ ทำไมมีหลายไม้แล้วล่ะ
ถูกต้องทำ
โอ้โหหลายกล้องเหลือเกิน
ไหนอ่ะ
นะ เอาละ ทำงานแดดๆนี่เป็นไงบ้าง
ลูกจะไปเอา
เกิดโทสะหรือราคะ
ของจริงอย่างนั้นของจริง
ใครเกิดราคะบอกยกมือขึ้น เกิดราคะไม่ไหว เกิด เอาใครเกิดโทสะยกมือขึ้น โอ้บรรลุธรรมหมดเลยเนี่ยพวกนี้เนี่ย
โอ้ยเรามารู้อะไรกันท่านท่ามกลางแสงแดดค่ะ
สนุกสนานเรียกว่าอะไรคะ
นะ
ร้อนค่ะท่าน
สนุกสนานถือว่าเป็นราคาตัวสาโมหะ
ไม่
นะจ๊ะ
แสดงว่ามันเข้าร่มเลยหายไปเลย
จับเวทนาไม่ทัน
อาตมาก็เห็นว่าอากาศร้อน
ไปเด้อ
ๆอากาศร้อนๆเนี่ยมันจะ ทำให้ป่วยได้ง่ายเพราะว่ามันร้อนจัด ใช่ไหม น้ำยาวน้ำแข็งไม่กินนะถ้าน้ำแข็งให้เด็กกินปั๊บเนี่ยพรุ่งนี้ไม่ทำงานหรอก มันสลบนะ ร่างกายปรับไม่ทัน ถ้าคนแก่ก็อาจจะป่วยไปเลยนะพรุ่งนี้ธรรมชาติไม่ไหวแน่นอนนะ6 โมงตื่นไม่ไหวเลยอ่ะ
6 โมงตื่นไม่ไหว ก็ตื่นมาตอนตี 3:30เคยตื่นเสร็จแล้วไปนอนต่อ6 โมง
6 โมงไม่ตื่นอะไรเงี้ยมาไม่ไหวอะไรเงี้ย อ้าวเอาบอกที่ว่าได้ประโยชน์อะไรบ้างมาทำงานกลางแสงแดด อ้าว ชื่ออะไรอ่ะ
นายครับ ผม
ชื่อนายหน่ายง่ายงามเหรอ
ครับผม
อ๋อแต่มานึกว่าใครชื่อนายง่ายงามใครวะเขียนไปสรุปธรรมะมาหน่ายง่ายงาม มันไม่มีในวัดตั้งเอง โอ้เขียนมาแล้วก็งง ในบ้านลาดมีใครชื่อว่าหน่ายง่ายงาม อ้าวได้ประโยชน์อะไรบ้างมาทำงานกลางแสงแดด
และราชการท่านมณะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับผมมันสนุกทุกงานนะผมยังไงล่ะผมไม่เครียดไม่ซีเรียส ถ้าได้เหงื่อได้ยิ่ง ร่างกายได้ยังไงล่ะฮะ ขับไล่ไขมัน นอนหลับง่ายกินเยอะเหมือนกว่าเดิมอยู่ครับผม <laughs> สั้นครับผม
วันนี้กินศาลาเยอะไหม
โอ้นี่อาหารเป็นไงว่าอาหารอ่ะถามก่อน อาหารผ่านไม่ผ่าน
ก็ไม่มีที่เลือกเยอะ
เอา เกรด 4ได้ให้เกรดอะไร
เกณฑ์3 ครึ่ง
นะ
3 ครึ่ง
เอาให้เกรด 4ยกมือขึ้นอาหาร
กินไม่ทันค่ะ
ทำไมกินไม่ทัน
ช่วยให้ผู้บริโภคไม่วิจิกิจฉา
นะ
ต้องลุกเป็น
อ๋อ
หมดค่ะอาหารหมด
อิ่มพอดีด้วยโอ้ อ้าวเขาโทรมาเรียกไหมเนี่ย อ้าวคนอื่นบอกบ้างเป็นไงบ้างได้ประโยชน์อะไรอ้าว
ขอสายให้ป้าแจ้วหน่อยป้าแจ้วเพิ่งได้เคยมาเข้ากระบวนการกลุ่มเนี่ย
ไปไหน
ใครไม่เคยมาบอกด้วยนะคะ
ค่ะ
ละไป
กราบนมัสการค่ะ ดิฉันก็ออกจากภพจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าอยู่ ไม่ตกภพค่ะ ออกจากภพแล้วก็มาอยู่ในป่าในสวนค่ะ เพราะว่าเราเคยอยู่มาแล้วค่ะ มันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเราจะต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่เราไปอยู่ตรงในครัวมันก็เป็นธรรมชาติอีก มันอยู่ได้หมดเลยค่ะ มันเป็นงานสาธารณโภคีที่พ่อท่านบอกค่ะ มีสาธารณโภคีแล้วก็มีน้ำใจอยู่กับหมู่อยู่กับกลุ่มแล้วมันมีสบาย แล้วก็ไม่สบายค่ะ แล้วก็อยู่ดีค่ะ แค่นี้ค่ะ
ค่ะป้าเอียดป้าเอียด
ไปต่อค่ะท่าน
ขอป้าเอียดเลยค่ะป้าเอียดก็ออกมาจากฮงปัวค่ะ
ขามันเจ็บไง
ออกมาหลายหนแล้วป้า พูดนิดหน่อยพูดนิดหน่อย
ได้
ใครต่อใครต่อ
ต่อเลย
ตอบก่อนให้แม่เอียดตอบก่อนแม่เอียดโมโหไหมวันนี้ถูกลูกหลานเด็ก ไล่ฉันไล่ฉัน ไม่เอาฉันเลย
ก็พูดยังไงอะ พูดยังไง
แล้วเป็นไงบ้าง
วันนี้ยังไม่เจอผัสสะเลยค่ะ
แสดงว่า
ยังไม่เจอเลย
แสดงว่าแม่รับภาษาได้ดื่มคำตำหนิได้
ก็
เอา
เอา
แมสออก หมดแรงหรือยัง
ไม่หมดตัวจะให้อีกรอบไหมล่ะ อีกรอบเปล่า
ได้ประโยชน์อะไรบ้างวันนี้
ประโยชน์ ก็คือได้ออกกำลังแล้วก็ได้อยู่กับพี่ๆน้องๆเห็นชัดเลยว่าพี่ๆน้องๆของเราเนี่ยน่ารัก แล้วเราก็รักทุกๆคนจริงๆด้วย ไปแล้วค่ะ มีอะไรก็ตักเตือนได้นะคะอย่าเห็นว่าป้าเอียดแก่แล้วไม่กล้าพูดนะคะว่าได้แต่ห้ามนินทา
ขอสีแดงพูดหน่อยสีส้มหลายคนแล้วสีแดงสีแดง ใครสีแดงนี่
หนีบให้หน่อย
เอาอุ๋ยเอาอุ๋ยเอาอุ๋ย
ละหนีบให้หน่อยมันหลุด เอาไม้หนูอันเดียวก็พอแล้ว ค่ะใครต่อคะ
นี่
ใครต่อ
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยอ่ะ พี่หลบ ที่หลบ ข้างหน้าเลย รักเย็นรักเย็น เอามีแต่คนทำเก่งพูดไม่เก่ง ต้องไปลุยต่อ
ที่ ดำเนินการ ท่านสรุปเลยนะคะ แรงพุท
เอาแรงพูดเอาแรงพูด
สีแดงค่ะสีแดงตัวแทนสีแดงค่ะ
ครับกราบขอโอกาสท่านสมณะเจริญธรรมพวกเราทุกคนนะครับ ครับทำงานวันนี้ก็สนุกดีนะครับพอดีก็ได้ช่วยเด็กๆกันอยู่กับเด็กๆผู้ชาย ก็ <laughs> ตามภาษาก็เข้าใจแล้วนึกถึงสมัยเราเด็กๆเหมือนกันนะ <laughs> มี ทำครับ เหมือนไงคนที่ ขยันขยันมันก็ขยันอยู่ <laughs> คนที่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยแต่ก็ดูเขาสนุกไปตามภาษาเขาคุยกันนะครับ ส่วนภาวะตัวเองก็ ไม่ค่อยได้ออกแดดเท่าไหร่ <laughs> อยู่แต่ในรถ <laughs> อยู่ออกแดดทีก็รู้สึกเหนื่อยเนาะมันเหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าไอ้นั่นมันแต่ไม่ค่อยเมื่อยนะความรู้สึกมันไม่เมื่อย ออกแดดนี่มันได้เหงื่อออกมาดีแล้วมันรู้สึกพอสักพักเนี่ยพอเรานั่งเงี้ยสักพักแล้วรู้สึกว่ามันมีกำลัง อย่างนี้ต้องทำอีกรอบมั้ง <laughs> ครับก็ประมาณนี้ครับสรุปเท่านี้ครับ
อลิส หัวหน้าสีแดงค่ะ
หัวหน้าสีแดง
ใกล้ๆเสื้อขาว
กราบนมัสการท่านสมณะค่ะและเจริญธรรมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ขอโอกาสนะคะ มาทำงานวันนี้ก็เป็นตอนบ่ายช่วงร้อนเนาะปกติจะออกตอนเช้ามันจะหนาว
ทำไมไม่มาตอนเช้า
ไม่รู้อ่ะมาตอนเช้ามันจะดีกว่า <laughs> ตอนบ่ายเพิ่งออกแรงก็ร้อนเหงื่อออก
น่าจะให้พ่อครูมาเทศตอนค่ำอ่ะท่าน
แต่มันก็ได้เหงื่อสนุกดีค่ะมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งเห็นพี่อ้อแม่พี่น้องขยันขันแข็งเด็กๆก็ขยันทุกคน
ตอนเช้าอ่ะ
ฮะ ใช่
ก็อยากให้นักเรียนสนุกค่ะวันนี้มันร้อนไม่รู้จะสนุกอะไร ก็เลยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะสนุกแล้วค่ะ <laughs> แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
บอกว่าตอนค่ำอ่ะคนมันหมดแรงฟังธรรม ทำงานจะหมดแรง ท่านบอกว่าตอนนี้อย่างยิ่งวันนี้ใช่ไหมหมดแรงแน่ๆเลยอ่ะใช่ไหม เดินไปกระปกกระเปี้ยพอไปถึงที่พักเป็นไงที่บ้านเอ้ย
ใช่คือเขาบอกว่าให้หลวงปู่เทศตอน เย็นแล้วก็ตอนเช้ามาลงงาน
อ๋อ
เพราะว่า
มันมีรายการ
เป็นลมแน่
มีรายการสัมภาษณ์ปฏิบัติกรอย่างเงี้ย
ปฏิบัติกรก็ไปช่วง
ตอนไหนตอนบ่าย
บ่ายแค่นั่งหลับอย่างเดียว
ไม่มีคนฟัง
กำลังย่อยอยู่เลยนะ กำลังย่อยอยู่แล้วอาหารเดี๋ยวก็
คือ แต่ก่อนนี้มีเทศธรรมเช้าไงเพราะว่าฟังธรรมตอนเช้าตอนบ่ายก็ให้ไปผ่อนคลายรายการผ่อนคลายสัมภาษณ์ปฏิบัติก่อน
หลบแน่
แต่ก่อนมันเข้มข้นนะมีธรรมวัดเช้ามีฟังเทศก่อนฉันมีรายการภาคบ่ายใช่ไหม แล้วมีรายการภาคค่ำ4รายการใช่ไหม เข้าคนเหยียดเลย มาเที่ยงอีกโอ้โหเหยียดเลยพอเวลาตอนบ่ายทำไมโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ งอกีคอ ไอ้คนฟังก็ยากไอ้คนเทศก็ยากพอกันทั้งคู่เลย หาคนขึ้นเวทียากมาตอนบ่ายอ่ะ เพราะว่ามันเทศไม่ค่อยออกมันร้อนใช่ไหม ไอ้คนฟังก็ไม่อยากฟังไอ้คนเทศก็ไม่อยากเทศเอาเข้าไป
ผ่านมาได้นะ
มันก็ผ่านดันทุลังไปจนได้ดันทุลังไปจนได้ รายการภาคค่ำก็ทำไมสบายๆใช่ไหม รายการธรรมเช้าก็ค่อยชั่วหน่อยรายการก่อนฉันก็หลับบ้างใช่ไหมโยกเยกไปโยกเยกมา ยุคนี้มันยุคอะไรยุคปัญญาละพ่อครูอายุมาก แล้วก็ฟังธรรมตามกาละ เพราะว่าท่านอยู่ให้เราได้ฟังก็ดีแล้ว เพราะว่า ท่านต้องฝืนตัวเองอะ เพียงแต่ว่าเราพัฒนาตัวเองให้ได้กันแล้วกันนะอย่าไปสั่งสมกิเลสมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะเอาตาตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทำให้ท่านอายุสั้นมากยิ่งขึ้น นะ เพราะว่าตราบใดที่เราเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้น ท่านก็จะอายุสั้นมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหมพอสอนไปแล้วโอ้โหพวกนี้ฟังทำอย่างดีเลยใช่ไหม พอนั้นมาทะเลาะกัน มันทะเลาะกันมันงกเอาแต่ใจตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงี้กันใช่ไหม คือผลมันอย่างหนึ่งฟังเทศอีกอย่างอะไรเงี้ยมันคนละแบบกัน นะ นั้นถ้าเรามาทำแล้วค่าเฉลี่ยคนละลดละกิเลสได้โอ้ใช้ได้เลย ทำงานร้อนๆแล้วไม่มีโทสะไม่มีราคะโอ้โหบรรลุธรรมเป็นแถบ จริงว่ะ
จริงค่ะ
นะ โอ้ร้อนร้อนนี่จะเกิดโทสะใช่ไหม นั่นแหละ
ทีมขอนหอมไม่เกิด ทีมขนดินก็ไม่เกิด
ขนดินนะถ้าขนกับผู้ชายเงียบๆไป ขนกับผู้หญิงก็พูดจกจัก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 
พูดจริงๆนะคะที่ยันหลบลูกสาวมันแถวสอนหนอมแถวนี้แหละ
อาตมามา
ตู้หลบเขายังเรียกร้องหาตู้เลย
ไม่ไหว
เขาบอกว่าได้ประเมินแล้วว่าถ้าฝืนต่อไปจะไม่เตรียมสังขาร
ประเมินแล้ว
เพราะว่าผู้ชายมันจะไม่ค่อยคุยปั๊ม ไปใช่ไหม ผู้หญิงว่าคุยเจอไอ้บอสไปอยู่เขาผู้หญิงคุยใหญ่ บอสชอบคุยอะนะ ชอบคุยกับพระบอสอะชอบคุยกับผู้ใหญ่ เด็กๆก็ไม่ค่อยชอบบอสอะพูดมากนะ
มันผ่านไหมคะ มันผ่านโหวตไหมคะ
โหวตเสื้อพันผ้าพันคอไม่มีใครให้คะแนนมัน
มันยังไม่ผ่านเหรอคะ
ถามบอสว่าทำไมไม่ให้เขาไม่ให้คะแนนไม่รู้ครับ <laughs> ในบอสกับในคิวอะ อีกคนนึงก็เฉยมลือทืด อีกคนนึงก็พูดมาก คนเลยไม่โหวตให้คะแนนได้ผ้าพันคอ เหลือแค่2 คน
เหลือแค่สองคนนะคะ
นะ ใช่ อันนี้ก็เป็นผัสสะอย่างหนึ่งใช่ไหมเนี่ยความร้อนเนี่ย อาตมาว่าแดดมันร้อนจัดพอสมควรนะ ร้อนทำให้เรากินแรง นะเสียพลังงานเยอะ เราจะรู้อีกทีตอนที่เราไปนอนเนี่ยมันจะเมื่อย นะหมดแรงใช่ไหม ตอนทำนี่ยังไม่รู้หรอก ปล่อยตอนพรุ่งนี้ทำวัดเช้านี่แหละใช่ไหม โอ้ยไม่อยากลุกเลยเมื่อยวะ ใช่ไม่ใช่ ตอนนอนแล้วลุกขึ้นมาเนี่ยพรุ่งนี้จะรู้ มันจะเมื่อยต่างๆนานากล้ามเนื้อต่างๆนานามันจะบอกยี่ห้อเราอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำงานก็เป็นภาษา ในการตรวจสอบใช่ไหม ดูว่าเช้าพระครูเทศเรื่องอะไรนะ นะ
อจินไต สองค่ะญาณวิสัยกับกรรม
อจินไตยสี่
แต่ท่านเทศสองอย่างพอ
อะไรนะ พุทธวิสัย
แต่ท่าน
โลกจินตานสุดท้าย
ก็เทศสอง
กรรมวิบาก แล้วก็ฌานวิสัย ใช่ไหมพูดถึงกรรมวิบากกับฌานวิสัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นละกรรมวิบากของเราเนี่ยก็เราเนี่ยมาทำหน้าที่อย่างนี้แหละ กรรมก็เป็นทรัพย์ของเราไงใช่ไหม เรามีฌานอยู่บนหัวเราร้อนจีเลยไหมฌาน ใช่ป่ะ มีไฟฌานใช่ไหมโอ้โหเนี่ยเหงื่อออกเลยไฟฌาน พอเราร้อนจัดเนี่ยมันก็จะทดสอบว่าเรามี โทสะขึ้นไหมความหงุดหงิดไม่พอใจไหม ความรำคาญใจมีไหมความเบื่อหน่ายใช่ไหมอยากไปพัก นะต่างๆนานาเห็นคนอู้เห็นคน ไม่ถูกใจเราอารมณ์มันเป็นไงเนี่ยก็ตรวจสอบ ความจริงที่เกิดขึ้น ใช่ไหม เพราะว่า วิญญาณมีที่ตั้งตั้งอยู่ที่ไหนวิญญาณ
ไม่มีที่ตั้ง
มีที่ตั้งอยู่ไหน
อยู่ใน รูปนาม
ตั้งอยู่ไหน ตั้งอยู่ที่เวทนาไงใช่ไหมตั้งอยู่ปัจจุบันนี่ใช่ป่ะ ใช่ไม่ใช่ ก็ผัสสะก็เกิดวิญญาณใช่ไหม นั่นแหละ วิญญาณก็รู้ที่เวทนาใช่ไหมความรู้สึกของเรา นะ ก็รู้ว่า เมื่อที่ผ่านมา เรารู้ก็คือมันผ่านไปแล้ว ใช่ไหม ที่มันผ่านไปแล้วอ่ะ มันมี กิเลสอะไรบ้างล่ะ เราตั้งสัญญาว่ากำจะปฏิบัติฌานใช่ไหม แล้วมันเกิดมา เอาเงียบ เกิดไม่เกิดวะ ฌานนี่ใช้ทั้งเผากิเลสและใช้ทั้งปฏิบัติงานด้วย ตอนปฏิบัติงานใช้ฌานไหม ใช้ไงอ่ะ ฮะ
ความขี้เกียจ
ใช้คือมีวิตกวิจารว่า มีไงเอ้ยทำงี้ไว้เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมทำงี้ใช่ป่ะอันนี้มันดีกว่าคิดไม่คิด แล้วทำไม่ทำ วิจารณ์นี่คือพฤติกรรมที่ดีขึ้นใช่ไหม นั่นแหละ วิตกก็คือมีวิเคราะห์วิจัยโน่นนี่งี้ไทยงี้เข้าแถวแบบนี้เท่วิจาระกับพฤติกรรมก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นพอทำสำเร็จเกิดปิติไหม นี่แหละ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  ใช่ไหม นี่คือถ้าเอาฌานมาใช้ทำงาน ใช่ไม่ใช่ ใช่เอาฌานเผากิเลสด้วยใช่ไหมหาเหตุผลไม่ใช่โลกียเผากิเลสตัวเราเอง นะ อันนี้คือฌานฌานก็คือปฏิบัติจรณะ15วิชา8วิจรณะ15คือการมาลดละกิเลสของตัวเรา นะแล้วก็ใช้ทำงานด้วย นะเป็นข้อปฏิบัติเราได้ว่าอันนี้วิเคราะห์วิจัยนั่นศาสนาพุทธเนี่ยเต็มไปด้วยวิเคราะห์วิจัย ตลอดเวลา นะ คือวิเคราะห์วิจัยว่าทำอะไรมันดีที่สุดเทียบสองก็คือเทียบกันว่าทำแบบนี้กับแบบนี้อันไหนดีกว่าก็ทำอันนั้น อันไหนดีกว่าก็ทำนั้นอันไหนดีกว่าก็ทำอันนั้นนะ เทียบกันอยู่เสมอเสมอเสมอชาวพุทธก็พัฒนาไปเรื่อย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 แต่ถ้าคนติดภพใช่ไหมไม่มีตัวเทียบของกูนี่แหละว่าดีที่สุดนี่แหละพวกเทวะ ใครเป็นพวกเทวะยกมือขึ้น ไม่กล้ายกไม่กล้ายก ไปโทษคนอื่นนะเทวะแง่ๆเลย
บ่แม่นเลยพวกครูเทศมีแต่อยู่ไกลๆ
<laughs> เทวะคือความยึดของเราใช่ไหม ความยึดตัวตนของเราของเราอันนี้ถูกกันแหละเป็นเทวะ ยึดความถูกต้องถูกก็ถูกได้ แต่ไม่ต้องยึด ความถูกกับความยึดก็คนต่างกัน ใช่ไหมถ้ายึดว่า ของเราต้องนี้ต้องนี้เท่านั้นเนี่ยเสร็จเลยเพราะมีถูกกว่ามีไหมดีกว่ามีไหม มีเห็นไหมแต่ละกาละกาละดีกว่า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 เยอะแยะมากมาย แต่เราไปยึดมั่นถือมั่นอันนี้ถูกที่สุดดีที่สุดแล้ว ก็ตกภพอยู่แค่นั้นไม่พัฒนา เอาธรรมเช้าต้องตี 3:30เท่านั้นอยู่ที่ดีตี 6 โมงเช้าทำไม ไร้สาระตื่นสายอ้าวเสร็จเลย จริงไม่จริง เห็นไหม อีกหน่อยไม่แน่เราแก่ลงอาจจะ8 โมงเช้าก็ได้ใช่ไหมธรรมเช้า ใช่ป่ะตอนเราอายุ100 ปีไง8 โมงดีกว่าเว้ย <laughs> กินข้าว7 โมงไง
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนก็ไปฟังเทศ
หลับเลยตอนเที่ยงต้องนอน
ตอน พอฟังเทศเสร็จไปนอนสักครึ่งชั่วโมงก่อน
ไม่มีโรงหางานเพราะไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วลูก มันก็เป็นไปได้หมดจริงไหมจริง เพราะว่าสถานะคนเนี่ยเขาบอกคนเนี่ยเมืองไทยตอนนี้ไปยุคคนชรา ไม่ใช่มีคนรุ่นใหม่ละคนเกิดมาน้อยยุคคนชราคนชราจำนวนมากคนอายุ60 ปีไปเนี่ยเป็นรุ่นคนอายุ60 ปีเท่านั้นนะ ได้นั่นแหละ บุคคลสูงอายุ นั่นแหละ เพราะนั้นเนี่ยยุคคนพวกเราแหละไม่มีอะไรมากกว่านี้ใช่ไหมดูที่เด็กมากันนิดเดียวใช่ไหมอีกหน่อยแล้วก็มากขึ้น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 ก็มีพวกเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องไม่ตายไง
ห้ามท่านก่อน
นะ
ห้ามท่านก่อนห้าม คนอื่นค่อยตาม
ไม่ตายตอนนี้ ยังพูดไม่จบ เราต้องไม่ตายตอนนี้ ไปตายตอนไหน ไปตายตอนนู้น
ตอนไหนก็ตอนนั้น
150เหรอเอาเลย150กับคนเตี้ยๆเขาบอกอายุยืน ว่าหัวใจมันเต้นปุ๊บเดียวถึงหัวเลยอย่างเงี้ย คนถึงสูงไหมเต้นหลายปุ๊บไงปุ๊บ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 พอจะถึงใช่ไหม อะไรเงี้ย เขาบอกคนเตี้ยจะอายุยืนหัวใจทำงานน้อย นะคนสูงก็อายุสั้นเพราะความมันพลังงานมันหัวใจต้องเต้นเยอะ นะ เนี่ยเวลาฟังธรรมก็นำมาใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรม ใช่ไหม และเวลาสรุปธรรมะก็บอกความรู้สึกก็จะจับความรู้สึกปัจจุบันให้มันได้ ตอนนี้รู้สึกง่วง รู้สึกไม่อยากฟังธรรมรู้สึกเมื่อย ทุกทางร่างกายแต่ไม่ทุกข์ใจ ใช่ไหม อะไรก็เทียบคือเทียบภาวะสองได้ว่าตอนนี้ทุกทางกาย ทุกทางร่างกายแต่ไม่ทุกทางใจ ร้อนเนี่ยทุกทางร่างกาย แต่เราไม่ได้ทุกข์ใจไม่มีโทสะไม่มีราคะเราก็รู้ว่ามันร้อนมันเมื่อยมันทรมานร่างกายก็รู้ แต่จิตใจเราไม่ทุกข์เดือดร้อนกับมันวิญญาณเราอ่ะไม่เป็นกับมัน เทียบสองอย่างนะ เพราะฉะนั้นได้เราเทียบงี้ได้จิตใจเราก็จะเข้าใจ ไปได้และปฏิบัติธรรมไปได้ถูกต้องเป็นสมาธิิ สมาธิมากขึ้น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  เราก็จะมีจิตใจที่แววไวมากยิ่งขึ้นความผาสุกก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ชีวิตเราก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้นใช่ไหม นะ เย็นนี้ก็ไปฟังรายการอะไร ใครขึ้นเวทียกมือขึ้น แสดงว่ายังไม่มีคนแก่ในนี้ยกเนี่ยใช้ได้นะเพราะรายการเราจะอยู่รายการคนแก่
โบราณ
เฮ้ย
ผู้มีราตรีนะ
ปูชนียะ
ปูบวกชนีแปลว่าอะไร <laughs> ไปฟังรายการเย็นนี้นะแล้วก็ไปพักผ่อนหลับนอนก่อนค่อยอาบน้ำนะ <laughs> แล้วจะหิวข้าวเย็นไหมเนี่ยกินใครกินมื้อเดียวเนี่ย โอ้โหทดสอบมากเลยอากาศร้อนอย่างนี้ <laughs> โอ้โหได้แบบหัดอย่างดีเลยได้ปฏิบัติธรรมอย่างดีเลย อ้าวขอบคุณทุกคนที่มาทำงานเชิญเจริญทุกคนสาธุ
เตรียมกราบค่ะพี่น้อง กราบค่ะ
กราบแล้วเงยด้วยเด้อ
พี่น้องคะถุงยางค่ะถุงยางจะต้องเอาไปรัดข้างบน
วันหน้าเจอกันใหม่ งานนี้ไม่สิ้นสุด
ถุงวงยางนะคะจะต้องเอาไป วางวงอยู่ไหนคะอยู่ไหนเอาเนี่ยมาถือขึ้นไปห้องน้ำ
มาหาถุงยางอะไรตรงนี้พูดจาแบบว่าไม่สุภาพเลยค่ะ
ครบแล้วนะ พี่น้องถือไปด้วยนะคะมัดแล้วถือไปด้วยเดี๋ยว